อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะ เรามาลองเล่นนักเตะที่ไม่เคยเล่นดีกว่าเนาะหลักๆแล้วจะมาพูดถึงประมาณสามคนแล้วกันนะครับนะก็มีด็อกบาแลมพาร์ดแล้วก็มิคาโลมูดิตที่เหลือเนี่ยเป็น backup ส่งเสริมเขาแล้วกันนะครับอ่ะมาเริ่มที่ดอเอ่อดีดีเย่ด็อกบาก่อนดีดีเย่ด็อกบาปีนี้เนี่ยก็เอาตรงๆคือถ้าดูจากเนื้อ stat เนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างจากปีอื่นสักเท่าไหร่และแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับไอคอนอ่ะอันเนี้ยเราต้องไปดูโมเดลอีกทีหนึ่งว่าโมเดลตัว Journeyman กับตัวไอคอนอ่ะเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างของตัวไอคอนนะครับที่ลองเล่นเนาะอันเนี้ยมันเป็นโมเดลโมเดลนี้เนาะด็อกบาเป็นโมเดลแบบไม่ใช่โมเดลมาตรฐานนะถ้าถ้าให้ผมดูเหมือนด็อกบาโมเดลนี้จะไม่ใช่โมเดลมาตรฐานอ่าโมเดลมาตรฐานของด็อกบาก็คือโมเดลนี้ครับผมมันจะไม่ไม่รวบตึงเท่าไหร่ซึ่งด็อกบาโมเดลเนี้ยเท่าที่ผมเล่นนะก็จะเป็นพวกตระกูล เอฟ เอ ถ้าจำไม่ผิดเป็นโมเดลเดียวกับ เอฟ เอ อ่าผมรวบตึงประมาณนี้ครับเนาะเออตัว Journeyman ที่เราเล่นกันในวันนี้ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากไอคอนแน่นอนนะหลักๆแล้วเท่าที่ผมจำได้ก็คือเป็นเรื่องของ physical ตัวไอคอนเนี่ยมันจะดูพิวๆนิดนึงส่วนตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างทื่อหน่อยแต่ว่าก็แลกมาด้วยความแข็งแกร่งนะเออส่วน in game จะเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็ stat ถ้าเกิดเทียบกับไอคอนขอเทียบกับไอคอนคนเดียวแล้วกันนะครับนะ Full Team Chelsea อ่าตัวไอคอนเนี่ยจะไม่ได้มีพลังอะไรที่มันดูสำคัญกว่าตัว Journeyman ที่แบบว่าเฮ้ยตัว Journeyman ไม่มีและตัวนี้มีเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมีแค่ Second Wind ที่ดูแล้วเหมือนจะมีประโยชน์แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างโอเค Shooting Chip Shot อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยแต่ว่าก็ถือว่ามีอาวุธเพิ่มเติมความเร็วในเรื่องของการยิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูดีกว่าไอคอนเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรูปร่าง body type อะไรเหมือนกันทุกอย่างเลยนะสำหรับด็อกบาร์อ่ะทีนี้ทางด้านของแลมพาร์ดบ้างพี่แลมเนี่ยพี่แลมเนี่ยต้องมาดูในนี้เพราะว่าผมอยากให้เปรียบเทียบนิดนึงเพราะว่าแลมพาร์ดที่ถนัดสองเท้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่ปีมีอยู่แค่สามปีเท่านั้นก็คือ ซี ซี นะครับแล้วก็ตัว ดี ซี ที่เราจะลองกันในวันนี้นะแล้วก็อีกทีนึงคือ The Moment เลยดังนั้นเนี่ยแลมพาร์ดตัวเนี้ยถือว่าค่อนข้างน่าเล่นนะครับเออไหนขอเทียบกับไอคอนหน่อยไอคอนขอเทียบกับไอคอนหน่อยแล้วกันนะครับพลังดีกว่าไอคอนหนึ่งหน่วยแต่ว่า เอฟ พี เนี่ยเยอะกว่าหนึ่งหน่วยแล้วก็พลังแฝงในเรื่องของ Swerve เนี่ยไม่มีอ่าอันนี้ส่งผลหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูใน in game อีกทีนึงแต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะบอกว่าค่าสัมประสิทธิ์ต่อ เอฟ พี เนี่ยยี่สิบหกนะ เอฟ พี มากกว่าหนึ่งแต่ว่า stat เพิ่มเพิ่มมาแค่หนึ่งดูไม่ค่อยคุ้มแต่ว่ามันได้ weak foot เพิ่มมาอันนี้ก็เลยค่อนข้างคุ้มเพราะว่า สำหรับ Weak Foot เนี่ยผมตีไปให้นะ มันคือสาม stat ได้เลยครับ สองถึงสาม stat นะต่อ overall ถ้าเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเป็นบวกห้าเนี่ยถือว่าเร็วขึ้นค่อนข้างโอเคเลย จังหวะ acceleration เนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็ค่า stat ในส่วนของ swerve ที่มันหายไปเนี่ยก็อัดในเรื่องของการอ่านบอลกับการเปิดบอลเข้ามา แล้วก็เพิ่มฟรีคิกด้วยนะครับทำให้แลมพาร์ดตัวนี้ดูดีมากๆเลยนะเออเดี๋ยวไปดู in game กันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับแลมพาร์ดผมว่าตัว ดี ซี เนี่ยน่าจะเหมาะกับการเป็นตัวรุกที่สุดนะไม่น่าจะเอามาเล่นเป็นแบบว่า ซี ดี เอ็ม นะครับเพราะว่าค่าเกมรับไม่ได้เยอะ น้อยกว่าไอคอนตั้งหกหน่วยเนี่ยเออถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็คนสุดท้ายมิคไคโลมูดิกอ่ามิคไคโลมูดิกก็เป็นปีที่พลังเยอะที่สุดแล้วนะครับอืมแต่ว่าในส่วนของนิสัยไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ ค่าสัมประสิทธิ์ต่อ เอฟ พี หนึ่งต่อสาม เอฟ พี มากกว่าหนึ่ง Overall มากกว่าสาม ถือว่าลงตัวมากๆนะครับเออใครที่ไม่ได้ใช้มูดิกปีนี้บวกแปดผมว่าใช้ปีนี้ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าเท่าเท่าที่ประสบการณ์เคยเล่นนะมูดิกเนี่ยหลักๆเลยก็คือคล้ายๆเอเดนอาซาแต่ว่าความเก่งเนี่ยมันยังไม่ถึงในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการจบสกอร์อะไรต่างๆ เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้เนี่ยในสเกลบวกห้ามันจะแบบ boost ขึ้นมาดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าปกติเนี่ยก็เล่นแค่ตัว next gen นะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ตัวน้อยนิดนึงก็เลยสามารถบอก detail ได้นะครับเออแล้วก็ส่วนแผนการเล่นอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยก็เล่นตามเจ้าของ ไอ ดี เลยนะครับเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับฟีเจอร์ได้เพิ่มมาเนาะด็อกบาร์กับแลมพาร์ดจะบวกในเรื่องของยิงไกลยืนตำแหน่งเพิ่มมาอีกอย่างละหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมว่าก็ดีกว่าไม่ได้เนาะเออแล้วก็จริงๆเรามีตัวสำรองอีกเยอะครับแต่ว่าอันนี้จับเป็นตัวหลักแล้วกันเนาะเออนี่ตัวสำรองเยอะมากนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะแต่ว่าคงไม่ได้ลองเล่นแผนหน้าคู่เนาะสำหรับดิดิเย่ด็อกบาร์ผมมองว่าด็อกบาร์เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับเล่นหน้าคู่เท่าไหร่เหมาะกับเป็นกองหน้าคนเดียวแล้วก็ให้เพื่อนสอดอะไรเงี้ยถ้าเล่นหน้าคู่ก็คืออีกคนหนึ่งก็ยืนเป็น ซี เอฟ แบบนี้มากกว่านะครับนะอ่ะโอเคก่อนเราจะไปรับชมไฮไลท์การทำประตูก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อกำลังใจกันด้วยนะถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มๆมาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go เหมือนอย่างที่ผมโดนอยู่เนี่ยขนาดบวกแปดด้วยกันบางทีแม่งยังไม่ไหวเลย
เขาผ่านเกมแล้วครับ ต้องแบบนี้สิ
สวยแลมพาร์ดสอดมาดีเหลือเกินทานค่าเรียบร้อยครับสวัสดีซุปเปอร์ยูโรด้วยนะครับโอเค
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขา นี้ได้
ดีดีเย่ปั่นโคตรคมโอเคไปดีดีเย่นี่ผมไม่รู้ว่าใส่โค้ดอะไรแต่รู้ว่ามีปั่น
โอกาสมาถึงแล้ว
สวยงามตายทั้งเป็น โอ้ยเหี้ยเปโดเกือบเกือบได้
แลมพาร์ด
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยอะไรวะน่ะกูปั่นแม่งเลยติด ยิงแม่งนี่แน่ เกมนำทำอะไรก็ดี
แลมพาร์ด
เตวิล่าไปก่อนละกันเอาสิเอา
ตีเสมอ
เยี่ยลำพาดโคตรโหดลูกนี้ รีบารี่กูมาไงวะนะเอาไม่เป็นไร
เล่นได้อย่างเข้าขาไม่เสียฟอร์มได้โอกาสแล้ว
ไปเองแล้ว
ผู้รักษาประตู
ล้ำปะไม่ล้ำด้วยโอ้โห เอามาอีกเทคหนึ่ง ดีดีเย่เอ้าแลมพาดมงเข้าไปได้ไง กูกดดีดีเย่มงแต่แลมพาดได้ทำประตู
เล่นดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้มงคมจัด บอลโลและจ่ายดึงจังหวะสวยจัด กูซัดเลย อุ้ยหัวทิ่มนะจาน เล่นแรงนะเล่นแรงนะลูซิโอ สวย เฮ้ยเมนดี้คว้างบอลโอเคอยู่นะ ไป สวยๆไปมีคนเลย
โอกาสและ
มีไกโลโมดิกเรียบร้อยหม่งลูกแรกของเขา
ความรักสาม
ฮึบเจ็บโอเวอร์สวย สวยจัด สวยจัดโอ้โห step over และ pass pressing ดีจังเลย ทีมนี้
โอกาสมาถึงแล้ว
ขอบคุณครับอุ้ย
อาครับผู้สาประตูจะต้องตามเล่นต่อ ลูกนี้เล่น
เอาโดนสิมึง
นี่คือประตู
ดวงดีเหรอหมายถึงกูเนี่ยดวงดีเหรอ
เล่นดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ซัดมันตีนจริงๆเลยวะแลมพาร์ด เบาๆอ่ะแล้วก็แรงๆไปอีกทีนึง สวย โคตรเท่ดีดีเย่ด็อกบาร์ สวยแม่งเลยละกัน เฮ้ย
ยัดเข้าไปได้เลย ได้ครอสแล้ว มง
สวยงาม
รู้สึกสวย
สูตรนี้กูโดนมาบ่อยไอ้เหี้ยอุกี้มันชอบใช้กับกู
ทดเวลาเหลืออีกแค่สอง
สวย
โอกาสไม่รอกล้อง
โดนไปดีดีดีเย่ แก้ครับเดี๋ยวพี่ดูอีกทีนะว่าทันไหมนะครับ
ได้ครอสแล้ว
สวย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ดีดีเย่ โอ้นี่เกมรับแน่นชิบหายเลยวะ เอาแต่กูยิงดื้อๆเลยเฮ้ย เอา ดีดีเย่ นี่แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดนะ วู้ แฟงคือแลมพาโต ผมว่ามันเร็วแล้วมันก็แน่นอะ เล่นง่ายกว่าด็อกบาร์เว้ยแต่ว่าด็อกบาร์มันดีกว่าตรงที่ว่ามันยืนตำแหน่งดี
ได้เกมให้แล้ว
โอ้วิลเลียม ตามมาดี โอ้
นี้สบายมาก
จิมบอลดีจอร์ดี้อัลบา
มองตั้งบอลให้กับเพื่อน
รีบเล่นไปหน่อยปะ
ลูกนี้ได้ยิง
สวย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ครึ่งแทง
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้า
แทงไปอีกทีนึง
แล้วก็
หยุด
บอลผ่านไปได้
คืนเข้าไปแล้วก็ปั่น ball pattern ครับ
แล้วก็ทำประตู
ค่าจบสกอร์น้อยแต่ยิงไกลนี่คือโคตรโกง
ยิงได้เฉียบขาด
<laughs>
วิลเลียน
เปิดสวยจัดวิลเลียน เอาโดนนะโดนนะไม่เข้าบอลโดนนะลูกเนี้ย โดนไปแล้วจริงๆโดนยิงไปแล้ว แต่ผมไม่ยิงไง
ได้โอกาสแล้ว
ผมปั่นเข้าไปในกรอบเขตโทษเลยละกัน
ให้ประตูขยับมาที่
ปึ๊บนี่เอกตาพาดมา เอาโดนดิอย่างเงี้ยกูจัดก่อนเลย
ลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
หนีมา ปึ๊บ สวยจัดเอ้ย ลูกูสวย step over ก็มา Let's go เนี่ยเล่น low block เฮ้ยเท่เกิน แฮตทริกเฉยลูกากูอะไรเนี่ย
วิลเลียน ด็อกบา
สวยจัด
โอกาสมาถึง
สบายสบาย เพราะเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันแล้วไง เอ้าอย่างนี้มันก็ไม่ทันดิน้อง โลกูพี่เร็วมากนะ โลกูพี่เร็วมากนะ control แรงแซบรู้จักเปล่า แทงมายาวๆวิลเลียนจัดอีกสักเพนึง โอ้ไม่ไหววะ
ไม่มีใครเข้าบอล
สวยงามตามท้องเรื่อง
มีสองประตู
ปึ๊บ สวยจัด บึ้ม พื้นที่อย่างโล่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยนะสำหรับสี่ตัวอ่ะตอนแรกโผล่มาสามตอนนี้โผล่มาสี่นะครับนะก็ สามตำนาน หนึ่งดาวรุ่งที่เราเล่นกันในวันนี้นะครับนะ มาเริ่มที่ดูโอนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเก่งชิบหายเชลซี Duo Legend นะครับนะ ก็ต้องบอกว่าแม่งเป็นคู่ที่ผมจับคราวก่อนเนี่ยผมก็เล่น ไอ ดี แบบสามสิบเจ็ดล้านล้านใช่ปะแม่งก็เก่งอันนี้คราวคราวนี้เราลดสเกลลงมาเหลือตัวเราไม่เท่าไหร่อันเนี้ยตัวเนี้ย สองแสนหก ตัวนี้แสนสี่ก่อนหน้านี้แม่งตัวเราเป็นแบบล้านล้านใช่ไหมก็บอกเลยว่าเก่งมากๆแล้วปีนี้เนี่ยผมแอบมีข้อสังเกตนิดนึงคืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผมใส่ Finesse Shot พัฒนาการยิงลูกปั่นหรือเปล่าแต่ว่าด็อกบาร์ปีเนี้ยดูปั่นดีกว่าตัว แอล เอ็น บวกแปด อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ test แบบเอาโค้ดออกแล้วมันยังปั่นดีอยู่ไหมแต่ว่าเท่าที่สังเกตคือถามว่ามันดีกว่ายังไงล่ะเออไอ้ที่ว่าปั่นดีกว่าปั่นดีกว่าก็คือบอลมันโค้งกว่าโค้งแบบโค้งฮุกมากกว่า นะครับนะแต่ว่าจุดที่ผมมองว่าไอ้ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว แอล เอ็น บวกแปดมันทำได้ดีกว่าก็คือในเรื่องของ pace ความเร็วนะครับแล้วก็จังหวะ volley เนาะเออจังหวะ volley ในกรอบเท้าข้างที่ไม่ถนัดต่างๆนะครับจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าที่เหลือนะมองภาพรวมผมว่า ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปใช้ แอล เอ็น บวกแปดราคาล้านล้านเว้นแต่ว่าเราอยากได้ความสวยงามกับ เอฟ พี ไม่เยอะมากเนาะแล้วก็ส่วนแลมพาร์ดปีนี้นะโดยการใช้ instruction เป็น เอส ซี หนึ่ง นะวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษบอกเลยว่าแม่งคือแลมพาร์ดเหี้ยๆครับคือนอกจากจะยิงไกลโหดแล้วเนี่ย คือในกรอบเขตโทษอ่ะแม่งเก่งมากนะแลมพาร์ดคือแบบโคตรเก่งยิงดีนะเออยืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลานะครับแล้วก็จ่ายบอลดีแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นสองตีนแบบสองตีนไปเลยปกติมันจะเป็นซ้ายสี่ใช่ไหมแต่ว่าซ้ายสี่แลมพาร์ดตัวอื่นๆน่ะก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าแลมพาร์ดตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นห้าปุ๊บแอนิเมชันการยิงต่างๆทำได้ดีมากๆแต่ว่าอันนี้ผมขอติดไปนิดนึงนะ คือแลมพาร์ดตัวเนี้ยแม่งเหมือนมี outside foot shot บวกกับ avoid using weak foot มันเป็นเฮียอะไรไม่รู้ชอบยิงเตเวล่าก็คือมันถนัดเท้าขวาใช่ไหมแต่ผมแต่งเหลี่ยมไปเท้าซ้ายแม่งก็ใช้เท้าเอ่อยิงไซก้อยประจำแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับโอเคนะ pace แดนบนอ่ะผมว่าดีแต่ว่าถ้าเอามายืน ซี ดี เอ็ม เลยอ่ะผมว่าอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับนะดังนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมว่าปีนี้เก่งสัสๆเก่งเฮี้ยๆแต่ว่าเหมาะกับยืนเป็นกองกลางตัวรุกถ้าเกิดใครใช้ CAM ที่ไม่ค่อยมีความคล่องตัวมากไม่เก่งเนี่ยผมว่าแลมพาร์ดอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นเก่งโอ้สบายๆ skill move มีให้ห้าดาวเล่นสนุกมากๆนะครับนะแลมพาร์ดคูดอกบาโคตรโหดต่อมามิไคโลมูดิกกับวิลเลียม ก็มิคาโลมูดิชดีกว่าที่ผมคิดไว้ในจังหวะสุดท้าย ในเรื่องของการจ่ายบอลในเรื่องของการทำเกม assist อะไรต่างๆเนาะแต่ว่าในเรื่องของการยิงเนี่ยผมมองว่าน้องเขาเวลาโดนแบบกดดันกดดัน เวลาโดนหนึ่งหนึ่งหรือว่าเวลาโดนคนมาเบียดอะไรเงี้ยน้องมันจะค่อนข้างกดดันยิงไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่โล่งๆน้องเติมมาแล้วเพื่อนจ่ายให้แบบไม่มีคนประกบถือว่าจบสกอร์ได้ดี แต่ว่าเวลาโดนกดดันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าความเร็วเร่ง speed อะไรเงี้ยดีมากๆนะครับเออส่วนวิลเลียมวิลเลียมเนี่ยเล่นแค่เวลหนึ่งนะแต่กูบอกเลยว่าเปิดบอลดีมากกูนึกว่าเดวิดเบคแฮมมาเองนะครับเปิดบอลดีมากจริงไม่ได้ใส่โค้ชเสริมในเรื่องของการเปิดบอลเลย นะเปิดบอลดีมีความเร็ว acceleration เนี่ยค่อนข้างดีถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะถูกถอดในเรื่องของ speed dribbler ออกไป หรือว่ามันไม่เคยมีหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ถือว่าทำได้ดีเลยครับในส่วนของการยิงนอกกรอบเนี่ยอาจจะแบบทั้งนอกกรอบและในกรอบนะอาจจะไม่ได้ดีมากปีนี้เนี่ยเน้นค่อนข้างที่จะไปในเรื่องของการเปิดบอลเปิดบอลดีมากจริงๆนะสำหรับวิลเลียมแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับอะดูแบบดูมีของอยู่ลงมาช่วยลงมาตันหรือว่ากดดันพวกแบ็คอะไรต่างๆนะครับนะทำได้ดีมากๆนะก็ถือว่าถ้าเกิดให้จัด tier list ในแบบเซตนี้นะด็อกบาร์เนี่ยผมให้ S แลมพาร์ดผมให้ เอส เอส วิลเลียมผมให้ S มูดิกผมให้เป็น S แล้วกันนะเอ้ยเป็นเป็น A plus แล้วกันเป็น A plus โดยโดดเด่นมากๆในเรื่องของความเร็วนะก็เป็น S ก็ได้เป็น S ก็ได้เออนะก็ถือว่าเก่งมากๆไอ้พวกนี้สี่ตัวนะวิลเลียมนี่ผมว่า ค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีในอนาคตถ้าปีนี้มันมีบวกแปดนะคุณผมว่ายังไงก็ต้องเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรมีติดไว้ในทีมเชลซีรวมไปถึงมิคาโลมูดิกด้วยนะส่วนไอ้สองคนนี้ก็เทพอยู่แล้ว legend ก็คือ legend นะครับนะ อ่าโอเคตัวอื่นขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับนะเพราะว่ารีวิวบ่อยแล้วสำหรับ Full Chelsea ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
帰ってきた。